สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับวันนี้ก็ มาพร้อมกับล้อแฟชั่นนะครับลาย TE37 นะครับก้านยกนะครับตัวนี้เขาเรียกหยอดแดงนะครับก็คือเป็นที่มาของคำว่าหยอดแดงคือตรงนี้นะครับผมก็คือว่ามันเป็น ตัวหนังสือสีแดงนะครับปกติมันจะไม่เป็นนะครับพอหยอดสีลงไปเนี่ยเขาเรียกหยอดแดงนะครับตัวนี้จะเป็นล้อสีดำนะครับเป็นงานของเม้ง นะครับหลังล้อจะเขียน MENG นะครับแต่ถ้าต้นตำรับเนี่ยมันจะเป็นของญี่ปุ่นแท้นะครับแต่นี้เป็นงานเลียนแบบนะครับงานไทยงานบ้านเรา นะครับตัวนี้นะครับเพิ่งเทิร์นมากับลูกค้าเก่านะครับวันนี้เลยพอดีลูกค้า เพิ่งซื้อมานะครับแล้วก็เกิดเปลี่ยนใจนะครับอยากกลับมาใช้ล้อเดิมนะครับก็เลยเทิร์นออก นะครับตัวนี้ติดอยู่กับยางนิโตะนะครับตัวนี้เป็น NT 420นะครับตัวนี้นะครับเป็นยางปี 21 เลย นะครับผมก็คือยางปีใหม่ๆนะครับตัวนี้นะครับสเปคยางนะครับ265 60 18 มาตรฐาน SUV นะครับพวก Fortuner พวกอะไรทั้งหลายแหล่ใส่ได้หมด นะครับใส่ Vigo Revo ได้หมด Triton อย่างเงี้ยนะครับ Pajero ได้เลยนะครับเป็น6รูทั่วไป นะครับล้อนี่เรียกได้ว่าสภาพ 100% นะครับผมก็คือเทียบใหม่นะครับไม่มีตำหนิเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูยางกันนะครับอันนี้ก็คือ ถ่ายให้ดูแบบสดๆใหม่ๆเลยนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับเดี๋ยวต้องเปิดไฟหน่อย นะครับเห็นไหมครับยางนิโตเนี่ยจะมีตุ่มยางเล็กๆนะครับผม เห็นไหมครับจะมีพวกตุ่มยางพวกนี้ตุ่มยางเล็กมากเลยเล็กๆเลยนะครับพวกนี้ เรียกได้ว่าใหม่จริงๆนะครับแทบจะ 100% เลยนะครับเห็นไหมครับเล็กๆพวกนี้เนี่ยคือตุ่มยางนะครับที่มือผมชี้เนี่ยนะครับเล็กๆทั้งหลายแหล่เนี่ยตุ่มยางยังอยู่เลยนะครับนี่ถอดจากรถเป็นแบบเขาเรียกอะไรถอดจากรถเมื่อกี้เลย นะครับหลังล้อ นะครับหลังล้อนะครับก็จะต้องมี เขียนบอกเรานะครับพวกสเปคพวกอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยครับผม18กว้าง9นะครับตัวนี้ออฟ0นะครับนะครับออฟ0นะครับที่ผมเคยบอกไว้ใกล้ศูนย์เนี่ยเราจะยื่นนะครับออฟ0เลยนะครับตัวนี้เป็นขอบ18กว้าง9นะครับเป็นงานของเม้งที่ผมบอกนะครับเม้ง MENG นะครับเม้งนะครับผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถอยไปนิดนึงนะครับเรียบร้อยนะครับผม ทั้งชุดนะครับล้อพร้อมยางนะครับผมขายอยู่ใหม่ๆแบบนี้เลยเนี่ยอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาท นะครับถ้าแยกล้อนี่เกือบ 20,000 นะครับยางเกือบ 20,000 40,000 ถ้าท่านซื้อแยกกัน นะครับแต่ถ้าท่านซื้อที่ร้านเราชุดนี้เลยเนี่ยขายแค่ประมาณ 20,000 กว่าบาทโดยประมาณนะครับของเก่าเทิร์นได้ด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระราม2นะอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 200 เมตรนะครับอยู่แถวบางขุนเทียน นะครับร้านจะหยุดเฉพาะวันพุธเท่านั้นนะครับวันอื่นเปิดปกติ นะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ